ทุกคนไหม้หมดแล้ว
ทำเชี่ยอะไรเนี่ย ดูดิ
โอ้ย
เห็นไหม แม่งขม นี่โคตรสวยอะข้างบนอะ โอเคครับผมกลับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับโอเควันนี้พบกับผมนะครับไมค์ GoTravel เหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับเนาะ ไปเที่ยวนะครับบ้านร่องกล้านะครับก็คือช่วงนี้แบบเป็นกระแสกันมากที่แบบว่า คนไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ถูกป้ายยานะครับแล้วก็บอกเฮ้ยมึงต้องไปนะมึงต้องไปนะคือวันนี้ผมก็เลยตัดสินใจครับนี่เวลาเป็นเวลาประมาณ6 โมงนะครับเพราะว่า มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับชวนบอกว่าเฮ้ยมึงสนใจไปบ้านร่องกล้าไหมอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยไปดิไปดิพอผมตอบตกลงแล้วก็มีชวนน้องมาด้วยกันคู่หนึ่งเนาะแล้วก็ ผมก็ตอบตกลงไปเนาะสุดท้ายแม่งเพื่อนแกงเพื่อนเทนะครับก็ อยากจะไปกับน้องนะครับแล้วก็จะมี รุ่นพี่นะครับเนาะที่แบบผมป้ายยาตามไปคนนึงครับเนาะที่แบบไปตามติดไปด้วยกันนะครับเนาะแต่คือแกจะขับรถยนต์ตามไปเนาะแต่คือว่า วันนี้เราก็จะไปกัน2คันนะครับเนาะนี่ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงละ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับแล้วก็จะเริ่มออกเดินทางกันก็ ผมคาดที่แบบคาดการไว้นะครับเนาะน่าจะถึงเขตบ้านร่องกล้านะครับแล้วก็เวลาประมาณสัก น่าจะประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะครับเนาะก็คือจะขับไปเรื่อยๆแหละแต่คือก็จะระมัดระวังให้มากที่สุดแล้วกันไปเดี๋ยวเราไปชมกันระหว่างทางเลย พี่มาไม่รอผมเลย
โอ้โหใครกันแน่ไม่รออ่ะ
ขับมาโหอะไรเนี่ยไม่รอกันเลยฮะ
นี่เหยียบมา104อ่ะโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยไม่ทันอ่ะ
เวอร์เวอร์เวอร์ เวอร์เวอร์
เวอร์อะไรอ่ะ
หนาวเดี๋ยวเอาเสื้อ เราต้องหา อะไรก็ได้นะครับที่ทำให้แบบ ร่างกายเราอุ่นนะครับผม
จอดเติมน้ำมันอยู่
จริงเหรอ ผมมาเอ้าพี่เบิร์ดหายไปไหนวะอะไรเงี้ยผมคิดแล้วต้อง
จอดเติมน้ำมันอยู่อ่ะ
นำผมมา
เติมน้ำมันอยู่ขี่ตามตูดเองก็ดี
อ๋อ คิดว่าเอ้ยหายไปไหนวะอะไรเงี้ย วับ
เออ
ไปวิดีโอ โคตรแจ่มอ่ะ เอาไว้
อันนี้แม่
สวัสดีครับอ้าวมาด้วยตอนไหนพี่
ผู้ร่วมทริปด้วย
มาตอนไหนอ่ะ
ตั้งแต่ถ่ายรูปแล้ว
อ้าวแล้วอยู่ในรถเหรอ
เออ
ไอ้อุ้มยังไม่มาเหรอ อ้าวแม่นึกว่ามาแล้วนะแม่ก็เลยเดิน
ก็จ่ายตังค์
เอากล่อง เดี๋ยวต้องเอาเสื้อตัวนึงหนาว อันนี้พี่จะตามตูดผมตลอดทางนะ
เดี๋ยว เออใช่แล้วเดี๋ยวมันชื่อว่าอะไร
โรงเรียนบ้านร่องเก้าร่องเก้าร่องอะไรนะ
ร่มเกล้าหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ ร่องกล้าดิไปเฟซลุงอ้อดิ
เนี่ย
บ้านร่องกล้าไม่ใช่เหรอ
ลองกล้าไปไหนวะ
นี่ก็จะเป็นผู้ร่วมทริปในวันนี้นะครับนี่ วิดีโออยู่ใช่ไหมล่ะ
โรงเรียนอะไรนะ
อันนี้อาจารย์เบิร์ตนะครับ
เฮ้ยเรียกพี่เบิร์ดเรียกพี่เบิร์ดก็พอแล้ว
เรียกพี่เบิร์ดนะครับเรียกพี่เบิร์ดโอเค
ลองกล้า
ก็จะมีรถเสบียงนะครับเนาะตามมา ส่วนเราสายแว้นก็ต้องแว้นไปเรื่อยๆนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราเตรียมเดินทางกันนะครับต่ออีกประมาณ103 กิโลเมตร ที่ต้องอยู่บนเขานะครับ ไปแล้วครับรถเซอร์วิส ก็อีก103 โลนะครับผมถึงจุดหมายปลายทางโรงเรียนบ้านร่องกล้านะครับก็ เดินทางกันต่อเลยนะครับ กุญแจรถอยู่ไหน ไปจ้า นี่ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเรายังอยู่เขตอำเภอวังทองเนาะ ก็อีก103 โลก็จะถึงที่หมายปลายทางนะครับ ก็ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังเหมือนเดิม นู่นนู่นนู่นมีแสงไฟฝั่งนู้นมีแสงไฟฝั่งนู้นโรงเรียนอยู่ตรงไหนนะ เราน่าจะเห็นหมู่บ้านแล้วแหละ เราจะไปนอนกันที่ งึบงึบ เฮ้เช่บ้านร่องกล้าแล้วครับ มาถึงตอนมืด มันละจ้า เนี่ยเป็นเมนูหมูย่างของคืนนี้นะครับ นี่เราจะมาเป็นเชฟ ก็ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมกินได้ไม่ได้ก็อย่าโทษ เพราะว่ามีให้เลือกแค่2อย่างคือ กินได้ก็กินครับกินไม่ได้ก็ต้องกิน มาถือนี่ เห็นพี่ไหมเห็นพี่ไหมเห็นครับ แล้วก็จะมาเป็นเชฟ กระทะไหม้1วันนะครับวันนี้ ดูจากหมูก็น่าจะรู้แล้วว่าไม่น่าเหลือ ดูแล้วครับไหม้จริงด้วย
กูชอบแต่คือข้างนอกเลยวะ
พี่อุ้มส่งให้กลุ่มเมื่อวานเลย
มาจ้า
เอาพี่ดับ
มันดับไปกันนะครับ นี่เรียกว่าหมูลอยฟ้าครับแต่ทำไมหักเรียกว่าหมูตกพื้น
อ๋อ
นี่เชฟกระทะไหม
เอาจริงไหม เชฟขนไหม้มาแล้วครับตอนนี้ กูขนไหม้หมดแล้ว ทำเชี่ยอะไรเนี่ย ดูดิ
โอ้ย
เห็นไหม
โอ้ไม่
โอ้โห
คือจะบอกว่ามันเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะครับ ในการย่างหมู คือผมไม่อยากจะคุยเยอะครับเพราะว่ามันไหม้ <laughs> สังเกตไหมอันนี้เขาเรียกว่า rim light ของหมูนะครับเรียกว่าอะไรนะ
โอ้
คนมีไฟ
rim light
rim light rim light
rim light นะครับ
medium rare
ใช่ครับคือถ้าปกติเขาจะเรียก
คือข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุก
ใช่ครับ คืออันเนี้ยจะเป็น ด้านนอกไหม้นะครับเนาะส่วนข้างใน
ไม้ถามจริงนะ
ยังไม่สุก
จะกินมาม่าไหม
ครับ ก็จะเป็นแบบ มีเดียมแรหน่อยเนาะ เวลากินก็ แม่งขม ขมจริง
บอกแล้ว บอกแล้วว่าฟินใช่ไหมล่ะครับน้อง
คาหรือคอ
กลืนไม่ลง
คือแบบ เหมือนตื่นเช้ามาแบบมารับแสงแดดอะ
เนาะ เดี๋ยวกูนั่งก่อน
คือฝั่งโน้นจะเป็นชายภูเขาหมดเลย เนี่ย
ๆเมื่อคืนนอนตอนไหนงี้ดีกว่า
คือเมื่อคืน คืนดึกมากครับ คืออากาศดีมากตอนกลางคืนเนาะมันแบบ เย็นๆแต่ตื่นเช้ามาก็แบบ ก็หนาวหน่อยๆนะครับเนาะแต่คือวันนี้อุณหภูมิลด เมื่อวานพี่เขาบอกว่า ก่อน เมื่อวานนะครับวันที่แบบผมยังไม่ได้มาเนาะเขาบอกเวลาประมาณ 8:30 อะไรเนี่ย ยังอยู่ประมาณ 11 องศาอยู่เลย แต่วันนี้เนี่ยผมมาเนี่ย 8:30 วันนี้ก็ประมาณสัก 20 ได้ครับ อุณหภูมิแบบสุดมาก เราก็ได้มากินกันเช้าๆกับกาแฟร้อนๆ มีแก้วนายผลน้ำปลาร้าด้วยครับ แก้วนี้ดีจริงๆ ก็เดี๋ยวเรา จะเริ่มเดินทางก็เดี๋ยวเราหาข้าวกินในเขตบ้านร่องกล้าก่อนนะครับผมก็ น่าจะไปต้องไปหาปั๊มน้ำมันนั่นแหละเพราะว่ารถพี่ที่ service ตามมาน้ำมันใกล้จะหมดนะครับเนาะเราก็ต้องหาน้ำมันเติมมันก่อนแล้วก็หาข้าวกิน แล้วก็หาสถานที่นะครับเนาะถ่ายเที่ยวแล้วก็กินนะครับพร้อม3อย่างพร้อมกันก็ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกันแล้วนะครับไป คือแบบที่นี่แบบอากาศมันโคตรดีอะกลางคืนสังเกตไหมคือถ้ามองไปฝั่งนี้จะเห็นแบบ เป็นชายภูเขาเลยลูกนู้นมันโคตรสูงอะ คือที่นี่แบบบรรยากาศดีนะผมแนะนำเลยดี คือ มาที่นี่ก็ คือที่เราเห็นแบบพี่ๆเขากางเต็นท์ในแต่ละจุดนะคือแบบแต่ละที่คือไม่มีเสียเงินนะครับคือกางฟรีหมดเลยนะ พี่เขาบอกว่ากางตรงไหนก็ได้เลยนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าหิวข้าวเว้ย โคตรดีอ่ะ มุมนี้ก็สวยนะกลางคืน เบรกดังอากาศน่าจะเย็น เดี๋ยวเรามาจอดกับพี่รุ่นโตนะครับ มันเป็นขี้โคลน ก็ ดูแต่ละคันใหญ่ทั้งนั้นเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะแบบมีให้ถ่ายรูปเล่นกันด้วย นี่ เห็นไหม ตรงนี้ก็เหมือนแบบเป็นจุดที่แบบว่าเวลาแบบมาถึงกันเนาะก็จะแบบมีมาถ่ายรูปเล่นอะไรกัน ก็จะมีแบบน้องๆตัวเล็กเห็นไหม ควายฉิงช้าเต็มเลยนั่งอยู่ จะมีถ่ายรูปมีอะไรกัน อากาศโคตรดีอ่ะ ขนาดจะเที่ยงแล้วอ่ะ ยังเย็นอยู่เลย ต้องลองมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กอดคอพี่เลยตัวเล็กกอดคอพี่
อุ้ยมาน้องน้องจะถ่ายด้วยเบิร์ดลูกเยอะอ่ะ
มาพี่ถือแมสให้พี่ขอแมสเออโอเค นี่ไหม
พี่พลอยกับ
เห็นไหม
ลูก
คือแบบเด็กๆถ่ายเต็มเลย คือน้องๆบางคนเขาก็จะแบบมีพวกผักพวกอะไรมาขาย นี่เป็นผักที่น้องๆเอามาขายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเห็นไหม นั่งชิงช้า ตรงนี้จะเป็น ตรงนู้นก็จะเป็นแบบว่าเป็นจุดชมวิวเนาะของดอกซากุระ แต่คือแบบนี่ก็11 โมงแล้วก็ จะมองไม่ค่อยเห็นละว่ามันมีดอก คือถ้ามองในกล้องตอนนี้แบบไม่เห็นแน่นอนเนาะ เพราะว่า มันเริ่มโรยใบมันก็เริ่มออกละสีเขียวๆ นี่ก็ต้น พญาเสือโคร่งนะครับ เห็นไหม แต่คือตอนนี้มันเริ่มโรยใบมันออกละ ทางนั้นเลยเห็นไหม คือต้นแบบมีเต็มเลยนะ แต่คือมัน เริ่มโรยแล้วอะตอนเนี้ย ใบมันออกมาแทนก็จะแทบมองไม่ค่อยเห็นละเวลานี้ ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปพญาเสือโคร่งกันนะครับเนาะ ข้างบน อันนี้ก็จะเป็นเขตวัดนะครับ ก็คือ พี่เขาบอกว่า ต้นพญาเสือโคร่งจะอยู่ข้างบนนี้เนาะ นี่ไงทางขึ้นจุดชมวิว 200 เมตร เห็นป้ายไหม ก็เดี๋ยวเดินไป 200 เมตร แล้วก็จะถึง พญาเสือโคร่ง เดินขึ้นมาก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ ข้างบนเนี่ยครับ ทางไปดูพญาเสือโคร่ง แต่คือถ้าแสงมันสว่างก็ จะตามอย่างที่เห็น แดดก็จะเข้าหน้าแบบหน่อยๆ ตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านที่แบบเรา ไปนอนพักไปเที่ยวมานะข้างล่าง เราน่าจะนอนตรงไหนเนี่ย นึกไม่ออกเลยครับ นู่นเรานอนอยู่นู่นฝั่งนู้นมุมชายเขาฝั่งนู้น นี่จะเป็นดอยสวยมาก มีดอกหญ้ามีอะไรด้วย ก็ข้างบนครับเราก็จะเหลือต้นซากุระอยู่ประมาณ 3-4 ต้นนะตอนนี้ จะมีนะครับเห็นไหม นี่โคตรสวยอะข้างบนอ่ะ เห็นดอกไหม อันนี้คือเป็น ต้นพญาเสือโคร่งที่ยังหลงเหลืออยู่ข้างบนนี้นะครับ แต่คือสวยนะผมว่าสวยมากเลยคือแบบเหมือนแบบ ได้อยู่ญี่ปุ่นอ่ะดูมีแสง rim light หน่อยๆว้าว เห็นไหม โอเคเห็นไหม คือข้างบนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 3-4 ต้นเท่านั้นเองก็ ผมอยากจะบอกว่ามันสวยอะเพราะว่าผมเคยไปเห็นอยู่ที่ ขุนช้างเคี่ยนที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะก็สวยแบบนี้เหมือนกันเนาะแต่ที่นู่นจะเยอะกว่า แต่ที่นี่ก็สวยครับนี่ เห็นไหม โคตรสวยครับ ก็เดี๋ยวเราหลังจากนี้เราก็จะ เดินทางไปอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะแล้วพอเดินทางไปจุดหนึ่งเสร็จปุ๊บก็ อาจจะต้องกลับเลยเพราะว่าช่วงค่ำๆวันนี้ก็จะมีงานต่อ ครับก็ทริปนี้ก็ประมาณว่าเราก็เหมือนแบบมาขับรถเล่นกันนะครับเนาะก็ อย่างที่บอกครับเราออกจากสุโขทัยนะครับเนาะมาช่วงเวลาประมาณ6 โมงแล้วก็มาถึงนี่ก็ ประมาณเกือบ4 ทุ่มแล้วเนาะดีที่แบบเราเจอพี่คนหนึ่งที่แกแบบทำท่องเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะแกแบบเลยชวนมานอนเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะ ผมขับรถหา ที่กางเต็นท์พักนึงคือแบบหาไม่ได้เลยนะคือแบบมันเต็มหมดจริงๆแล้วก็แบบคนแบบกางเต็นท์กันแบบด้านบนแบบเยอะมากเนาะแล้วคราวนี้เจอพี่ที่แกแบบทำท่องเที่ยวหรือว่าบล็อกเกอร์แกเลยแบบชวนมานอน เอาเต็นท์อะแบบมานอนข้างๆด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงนั้นมันยังมีที่พอมีที่ว่างอยู่ได้บ้างเราก็เลยแบบมีที่นอนเมื่อคืนกันเนาะ ก็กว่าจะได้หลับก็นู่นอะประมาณสักตี 1ตี 2อะดึกเลยตื่นเช้ามาก็ อย่างที่เห็นไปในคลิปเนาะร้อนมากครับ <laughs> แต่คือเนี่ยช่วงเวลานี้ประมาณบ่ายโมงกับบ่ายสองก็แบบมันก็ยังมีความเย็นของอากาศอยู่เนาะที่แบบว่า คือที่นี่มันเหมือนมันเย็นมันเย็นแบบ เย็นแบบโอเคครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ย24 องศาเนาะช่วงเวลาประมาณเกือบๆบ่ายสอง24 องศาก็แบบ ก็โอเคเลยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องแบบกลับบ้านละ เพราะว่ากว่าเราจะถึงสุโขทัยก็น่าจะมืดเลย เพราะว่าระยะทางก็เกือบที่ผมดูว่านะประมาณเกือบ300 โลเนาะ ก็จะขับไปเรื่อยๆที่แบบเราแบบจะได้ไม่ต้องไปเร่งมันมากด้วยเนาะ แต่ทริปนี้ก็สนุกเหมือนกันครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ลองมา สัมผัสเนาะบรรยากาศหรือธรรมชาติที่นี่ดูนะครับ แล้วก็อุทยานแห่งชาติเนี่ยภูหินร่องกล้านะผมก็จะแบบเฮ้ยมันดีก็อยากให้แบบเพื่อนๆได้ลองมากัน เพราะว่า บางคนคือแบบไม่เคยเที่ยวเนาะก็แบบอยากจะลองให้มาสัมผัสดูเนาะเพราะว่าบรรยากาศ ธรรมชาติหรืออุทยานพวกนี้มันมีความดีหรือว่ามันมีความเย็นสบายของมันในตัวอยู่แล้วเนาะก็อยากให้ได้ลองมาสัมผัสกันเนาะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมวันนี้ไปละสวัสดีครับ